ได้ครับได้ครับอาจารย์
จะติดต่อ
แล้วพี่หนุ่มก็พูดอะไรกับอาจารย์บ้าง เขาไม่ได้พูดเรื่องที่ใครจะมา
พูด พูดนิดเดียวอาจจะเขาถามอาจารย์ด้วยซ้ำว่าอาจารย์อยากจะพูดเรื่องอะไรจะพูดเรื่องอะไรไม่รู้ต้องอยู่ที่เขาไม่อยู่ที่อาจารย์
ครับ
แต่ก็พูดว่าคุณแพรรี่มาแล้วก็น่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้เนี่ยไอ้แชร์อะไรเนี่ยแชร์พระอะไรเนี่ย แล้วก็มีเรื่องพระนั่นแหละ พระปีนเสาไฟอ่ะนะเขาจะโฟนอินเข้ามา เพราะเมื่อวานเหมือนเขามาช่องสามแล้วเขาจะมาขอพบผู้บริหารช่องสาม
ไปทั่วนะไทยรัฐก็ไป
จะไปร้องเรียนเรื่องอวจารมาพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมอวจารมาทำลายศาสนาพุทธอะไรประมาณเนี้ยตามสไตล์เขาที่เขาด่ากูนี่แหละ ทำไมเอาคนปากโสโครกปากโสมมอะไรมาพูดทำลายศาสนาอะไรสักอย่างกูก็ไม่เข้าใจเขานะ กูก็มหัศจรรย์เขาเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่เขาเถอะเขาจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะอาจจะให้โทรเข้ามาในรายการหรือว่าให้เข้ามาในรายการอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ก็เดี๋ยวคงได้มีการคุยกัน
ปาปารัสซี่
ก็หาว่ากูอันตรายต่อศาสนาพุทธไง ก็รอดูในโหนกระแสกูก็ไม่รู้เขาจะตั้งประเด็นอะไรขึ้นมานะ พระปีนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหน้าบ้านมีแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยมีแล้วให้พระปีนนี่ไง เออมีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านดีไหมเนี่ยก็มีมึงก็มีไว้ให้พระปีนนี่แหละ
อ๋อเรื่องหวยที่อาจารย์เคยบอกว่าซื้อไปเอง000อ่ะแล้วมันเสือกออก00ล่าง มันจะไปออก000ล่างครับอาจารย์
อืม อืมอืมที่มันไม่คิดว่าจะออก00ใช่ไหมมันดันออก00เฉย
ความน่าจะเป็นมันไม่มี
เออเออแต่ดันถูกเฉยเลย
แต่มันไปออก ครับใช่ครับ
โหนกระแสโหนกระแสวันนี้เตรียมตัวไปเจอกันในรายการโหนกระแสเที่ยง35เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปแล้วมัน25แล้วเดี๋ยวเขาคงจะเรียกเข้าห้องส่งเร็วๆนี้ต้องไปนั่งรอในรายการก่อนเพราะเดี๋ยวเขาคงจะแนะนำตัวอะไร วันนี้อาจจะแนะนำตัวคุณแพรรี่ก่อนไม่แน่ใจคุณแพรรี่อาจจะอยู่ในห้องส่งแล้วไม่แน่ใจ
ไม่เห็นไม่เห็นนะครับ ผมเดินเข้าไปดู
เอาเหรอ
ไม่เห็นใครเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอตัวแล้วอันนี้มาแจ้งประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะออกรายการโหนกระแส แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันกองสลากพลัด เขาเชิญอาจารย์ไปสนทนาธรรมที่กองสลากพลัด สนทนาธรรม คุณน็อตอะนะน็อตกองสลากพลัด แค่นี้เนาะ
เห็นแต่คุณอี้ แทนคุณ
ที่แทนคุณคือใครอ่ะ
ก็สสวันนั้นอ่ะ
อ๋อที่ คุยกับอาจารย์วันนั้นที่ในอ๋อรายการโอเคโอเค
ใช่ครับ ไม่เห็นแต่คุณอี้
อ๋อคุณอี้แทนคุณมาด้วย แสดงว่ามันต้องมีเรื่องคนเสียหายสิทั้งนั้น ถ้าคุณอี้แทนคุณมาก็น่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้เสียหายด้วย
ใช่ครับ
เจอรายการโหนกระแสเที่ยงครึ่งนะเที่ยง35อาจารย์ประชาสัมพันธ์นิดนึง ใครต้องการจะลงทะเบียนภาคปฏิบัติกับอาจารย์ที่อาจารย์จะสอนสมถะวิปัสสนาในวันเสาร์ที่2พฤศจิกายน67ที่บริษัทหมอเสง ปทุมธานีรังสิตตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์ ใครต้องการจะลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็น ใครว่างก็มานะแจ้งลงทะเบียนได้ที่ @ สาธุ ตามที่เขาปักหมุดไว้ @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุ Line ID Line
ตอนนี้เหลือวันเสาร์วันเดียวครับ
ตอนนี้เหลือแค่วันเสาร์วันเดียวเพราะวันอาทิตย์เต็มแล้วอาจารย์จัดเสาร์อาทิตย์2วันตอนนี้เหลือแค่วันเสาร์ที่ยังว่างอยู่
เข้าไปแล้วกด2ครับ
เข้าไปแล้วกด2ใน LINE แอดนะกด2ก็จะขึ้นลิงก์เข้า ลงทะเบียนเพราะนั้นใครต้องการลงทะเบียนก็แจ้งความจำนงไปที่ LINE ID ได้ @ สาธุ
ถ้าร่วมบุญกฐินกด3ครับ
ร่วมบุญกฐินกด3ใครจะร่วมบุญกฐินวัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์วันที่10พฤศจิกายน67กลุ่มคนตื่นธรรมเราจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันนั้น กฐินเป็นเรื่องของพระนะไม่ได้เกี่ยวกับฆราวาสแต่ฆราวาสอย่างเราเนี่ยเอาเงินไปถวายท่านในวันกฐินเพื่อสนับสนุนวัดต่อไปเป็นสังฆทานในการใช้ประโยชน์ต่อวัดเพราะวัดไม่มีตังค์ อาจารย์ก็เลยเอาตังค์หาตังค์ไปถวายวัดเพื่อให้วัดใช้ในกิจการงานของคณะสงฆ์ต่อไป ใครต้องการร่วมบุญก็ @ สาธุเหมือนกัน เราจะไปทอดวันที่10สิงวันที่10พฤศจิกายน67วัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ รายละเอียดเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งใครจะไปเดี๋ยวจะมีรถรับส่งจากกรุงเทพฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ลงทะเบียน ตอนนี้ลงทะเบียนเรื่องของการปฏิบัติธรรมวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่2พฤศจิกายนก่อน ใครต้องการจะมาฝึกสมถะวิปัสสนา ก็ให้ไปลงทะเบียนได้ที่ Line ID @ สาธุ ใครจะร่วมบุญก็ @ สาธุเหมือนกัน Line ID อันเดียวกัน @ สาธุ SATU @ อย่าลืม @ ตัว A วงกลมด้านหน้าสาธุ SATU นั่นแหละที่เขาปักหมุดไปให้ไลน์เดียวกันหมดติดต่อไลน์อันนี้อันเดียวติดต่องานอาจารย์ติดต่ออาจารย์ติดต่อลงทะเบียนติดต่อร่วมบุญติดต่ออะไรก็แล้วแต่
ทุกเรื่องวัน
ทุกเรื่อง
จบ
ช่องเดียวอันเดียวคือ @ สาธุ A วงกลมตัว S แล้วก็ SATU สาธุทุกเรื่องติดต่ออันนี้ มันง่าย ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเที่ยง 35เจอกันรายการโหนกระแส
เพื่ออาจารย์ต้องเข้าห้องน้ำ
อาจารย์พอแค่นี้ก่อนนะเที่ยง 35เจอกัน